สวัสดีจ้าพี่น้องมือนี้จูกับเจี๊ยบอยู่กับช่องอาคันตุกะจ้าเจี๊ยบสีผ้ามาเก็บบักผีผ่วนจ้าแต่ว่าในขณะที่มานี่ กะนี่พอเฮ็ดไข่จ้า เฮ็ดไข่ ว่าแม่นมันสิบ่มีเนาะ พากันมาเก็บบักผีผ่วนนะจ้าแต่ว่ากับพอดีมาพอ เฮ็ดไข่ ใจรอช้าอยู่ใหญ่ กะเก็บส่วนตัวขาบัดนี้ เนี่ยเบิ่งเนี่ย ผุ่นก็แม่นเด้ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่จ้านี่ เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ เก็บจ้าเก็บเก็บ อุ้ย ผุ่นผุ่นผุ่นเห็นบ่จ้าผุ่นอยู่ผุ่นก็มี ถุงกับบ่ได้เอามาเนาะจ้าเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดไข่ ว่าสิมา มาเก็บบักผีผ่วนเนาะจ้า เอาไปก่อนเอาไปก่อนเสียงคนมาแล้วเขาเจ้าสิมาหยาด เก็บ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  เก็บจ้าเก็บเก็บ เก็บจ้า เห็ดไข่ออกอีกรอบบ่ แบบหลายเบิ่งเนี่ยเอา
นี่ไหมนี่ไหม
บ่ ได้โจมหนึ่งจ้า เดี๋ยวเฮารอเบิ่งอีกแล้วก็ ไปเบิ่งบักผีผ่วนเนาะ เจียวสิพาไปกินบักผีผ่วนจ้า นี่นี่นี่ได้เฮ็ดไข่นำ จ้าพี่น้องว่าสิมาเก็บบักผีผ่วน <laughs> ปรากฏว่าบักผีผ่วนบ่ได้เนาะจ้า แต่กลับได้เห็ดแทนนี่ แต่กลับบ่ทันล้มเลิกเด้ สิไปหาอีกอยู่จ้า นี่ โอ้ยปวกขึ้นมัน เอ้า อยู่พี่อยู่พี่ พุ่นอันนึงอยู่พุ่น จ้านี่ล่ะบอกผีผ่วนได้มาบ่หลาย
โชว์หน่อยโชว์พี่น้องหน่อย
โชว์
อืม
บอกผีผ่วนจ้าบ่ฮู้ว่าทางบ้านพี่น้องเอิ้นอีหยัง
บ่ค่อยลอย
มันก็ <laughs> ออกคุยเลย รสชาติจะเปรี้ยวอมหวานเนาะจ้า
เอามาเอาถุงมา
เนี่ย สูงมาค่ะ สูงบ่ค่ะ
สูงบ่ปีนเอาหรือต่อย
สูงบ่ค่ะ
เอาใส่ละถุงมาว่าหั่น
เอาถามว่าสูงบ่
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามาเยี่ยมมาชมกัน
อันนี้บ่ บ่เพียงแอว
จังใดก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้เจียวแล้วก็ช่องอาคันตุกะเนาะจ้าเจอกันคลิปใหม่ขอบคุณและสวัสดีจ้า
ม่วนนี่เพียงแอว นี่หน้าบักหลอดมันจะจังซี่มันที่สูง
อย่าผู้ทายเอานี่นำจั่งเอาไปใส่อันกลาง
ได้ล่ะ นี่นี่มีเห็ดพร้อม เห็ดที่เก็บได้ตอนที่ว่าไปเก็บ ไปเก็บบักผีผ่วนเนาะ ชิงชิง
เอามาให้เบิ่งซื่อดอกว่าหน่วยดิบมันเป็นจังได
สมาชิกผัก
มึงอย่ากินหลายเด้อมันขี้บ่ออกเด้อ
<laughs> เจอกันคลิปใหม่ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย